คือรอให้ตื่นเนาะ
ในวันที่ฉันไม่ได้เปิดร้าน ฉันดูในกล้องเห็นพี่บาส
ทำอะไรทำอะไร
เห็นพี่บาสกำลังทำหน้าแบบ หาอะไรไม่รู้อยู่ข้างนอกในวันที่ฉันไม่ได้เปิดร้าน แต่ก็มีคนมาบุกร้านค่ะ คุณน่ะ
บางคนจะตื่นตะเว้นแต่ว่าตัวตัวดิ่งกันนะเป็นตื่น
มีคนมาเปิดร้านเองนะคะ
เอาต่อฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ
มีคนมาเปิดร้านเองค่ะ
เจ้าของร้านเป็นวันได้เลยครับ
ตามสบายนะครับตามสบาย
พี่ได้โซดาหรือยัง
กำลังกำลังมา
ต้องไฟทุกอย่างเนี่ยสว่างสว่าง
เตาแก๊ส
แต่แก๊สกันยังอยู่นี่ที่
เออใครออกมาเราออกมา
ใช่ทำแก๊สเราครับพี่
เกาแก๊ส
ยังไม่กลับบ้านกลับช่องกันเหรอคะ
ยังค่ะ
ยังอยู่เนาะ
หนูตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วค่ะ
ตำเองต้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับบ้านกลับซ่องแล้วค่ะ
ต้มตำฝีมือหนู
ร่างร่างมาแล้วแต่วิญญาณยังยังอยู่ที่นอน
เหมือนกันเลย
หลังจากเสร็จสิ้นวันงานมาแล้วร้านยังไม่ได้เปิดนะคะ แต่จะเปิดวันพรุ่งนี้วันอะไร พรุ่งนี้วันอังคาร
วันอังคาร
แต่จะเปิดวันอังคารที่ห้ามือนี้วันจันทร์ที่สี่บ่ได้เปิดเด้อค่ะ ถึงจะไม่ได้เปิดแต่ก็ต้องตำหมกหุ่งนะคะ ทีมงานเพิ่นเรียกร้องเดี๋ยวสิตำให้แบบเอฟเพจซวงๆซึ่งคนตำก็ยังบ่ซวงปานใดนี่ไง ตัวการที่จะต้องกินส้มตำที่ฉันตำให้ได้ คือคน
เดินมารับเองเลยเห็นไหม
เนาะ
กลัวไม่ได้
เด็ดพริกครึ่งกิโลก่อนค่ะ
อ๋อ
จะเอาแบบเผ็ดถึงซวง
คือจะไม่ให้มากินอีก จะได้เข็ดหลาบเงี้ยเหรอ
ทำให้เข็ดหลาบแต่ก็ไม่เคยเข็ดไม่เคยหลาบมาเดี๋ยวจับให้ค่ะ ได้หลายบ่นี่ ใส่ปูนาดองปูละตูกับพ่อ หลายจานอยู่เนี่ย ของโปรดทีมงาน ทุกคนอ๋อต้องแบ่งให้มันลงโต
สวัสดีครับไปโอ๊ต
สวัสดีครับพี่
โอ้โห
ตำมะละกอครับ
ครับทำไมรอบคอนั้นมันเส้นใหญ่ยังเลย มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
มองเหรอคะเปล่าที่ใคร
เพชรเพชรวิ่งไปตำยาแดงมาได้ไหม
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
เบื่อ
วันนี้ทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้มาเที่ยวไร่จิตภักดีครับ
เริ่มเลยค่ะ อ่าโอเคเราเริ่มกันเลยอ่า
เร็วๆกันไป
เรียวเรียวๆแบบเข้าถึง
ไม่มีสคริปต์ นี่ไหวเนี่ยนี่เก่ง
นี่นะคะ ลุงภูมิค่ะ
ครับ
ยังอยู่นั่งอยู่ที่เดิม
ใช่ใช่
ตั้งนานนมแล้ว
ไม่ได้ไปไหน
ยังยังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
เหมือนกับยามคนจอดรถหรือไม่รู้อะเขาก็จะแบบดีได้หมดอันนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่าชอบแต่แบบเนี้ย
ไม่รู้เลย
ทุกคนคะขออนุญาตเงียบก่อนค่ะ พี่ออสมีอะไรจะพูด
เฮ้ย
Always a good time.
พี่ออสมีอะไรจะกล่าว
Always
ก็
โอเคเข้าใจแล้ว